ธนบัตรแบบ 15 ชนิดราคา 100 บาท รุ่น 2 ราคาต่ำกว่า 5,000 บาทอยากขายเป็นแบบไหนตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปดูได้เลยนะครับ ไปกันเลยครับไป ก่อนอื่นผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดีทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยนะฮะ และขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่านะครับ ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะฮะ แล้วถ้าหากใครที่เข้ามาดูแล้วไม่ถูกใจก็กดข้ามไปเลยนะครับ ก็ถ้าหากไม่ชอบผมก็กดเลื่อนผ่านไปเลยนะครับ แล้วผมทำคลิปมาทุกคลิปทุกเหรียญทุกอย่างที่ผมทำคลิปมาผมไม่จำเป็นต้องโกหกนะครับผม ไม่จำเป็นต้องปั่นยอดวิว แล้วไม่จำเป็นต้องโกหกนะครับผมอันไหนจริงก็บอกว่าจริง อันไหนไม่จริงก็ไม่บอกว่าจริงนะครับผม คือว่าผมไม่แคร์นะครับผมใครจะดูไม่ดูก็แล้วแต่ครับ คือ เดี๋ยวมันก็มีคนเข้ามา subscribe เข้ามาดูเองนะครับผมไม่ได้สนใจตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับ ช่องผมเป็นมือใหม่ขายเหรียญ channel นะครับผมไม่ใช่รับซื้อทุกเหรียญนะครับ ถ้าหากใครที่เข้ามาดูแล้วดูให้จบด้วยนะครับ ว่าผมจะพูดแบบไหนนะฮะไม่จำเป็นต้องโกหกนะครับผมโอเคนะฮะเข้าเรื่องนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวธนบัตรแบบ 15 นะครับผมชนิดราคา 100 บาทรุ่น 2 นะฮะ เห็นอีกแล้วครับ ถ้าใครที่ไม่เชื่อผมว่าลองไปส่งได้เลยครับ บางช่องเขาใส่ราคาไว้ 4-5,000 เนี่ย ก็ไม่รู้เขาโกหกหรือเปล่าก็ลองไปดูนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแบงค์100 บาทนะครับ ว่าราคา 5,000 บาทจริงหรือตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปดูนะครับไป เอาเป็นว่าผมเอาเรื่องของราคาก่อนดีกว่าไหมฮะ ส่วนเรื่องราคา UNC ไม่ผ่านการใช้นั่นก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับผมหลักร้อยร้อยกว่าบาทนะฮะประมาณนั้นนะครับผม ส่วนแบงค์ที่มันผิดปกติแบบไหนอะไรยังไงก็แบบจะมีแบบ นี่นะฮะจะเป็นเลขตองบ้าง จะเป็นเลขตองนะครับ แล้วก็จะเป็นเลขไอ้พวกนี้ทะลุออกมานะครับ เป็นทะลุออกมาด้านหลังประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ใช่ช่องผมมารีวิวแบบนี้ทุกช่องเดียวนะครับ ทุกช่องเขาก็รีวิวเหมือนกันหมดแล้วครับ แบบไหนผิดปกติแล้วก็จะมีแบบธนบัตรแบบเนื้อเกินออกมา เหมือนกันครับ ช่องอื่นเขาก็รีวิวแบบนี้กันหมดนะครับผมใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ผมไม่ได้มาตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับ ส่วนเรื่องราคาปกติยังไม่มีราคาหลัก 5,000 ขนาดนั้นนะฮะโอเคนะครับ บางทีก็ต้องแบบเปิดใจด้วยนะครับ ผมดูคลิปให้จบนะครับ ก็ช่องอื่นเขารับซื้อแบบไหนผมไม่ทราบนะครับเราเอาช่องนี้โดยเฉพาะนะครับ ช่องนี้ก็เน้นรีวิวมากกว่านะครับผมประมาณนี้นะครับ บางทีก็ไอ้พวกที่คอมเมนต์กินเกียนเข้ามานี่ผมก็รู้นะครับไอ้พวกที่ทำช่องนั่นแหละผมว่านะฮะ คือยังดูคลิปไม่จบเลยว่าผมแล้วเมื่อผมไม่จำเป็นต้องโกหกนะครับผมเอาหลักความเป็นจริงนะฮะโอเคนะ ตามนั้นแหละไปเราได้เวลารีวิวแล้วครับไปเลยครับไป โอเคนะครับ เข้าเรื่องนะครับผมก็จะเป็นธนบัตรแบบ15นะครับผมชนิดราคา100 บาทนะฮะ รุ่น2นะครับผมจะเป็นรุ่นที่2นะครับเดี๋ยวอีกรุ่นหนึ่งอ่ะผมค่อยทำคลิปเอาไว้ทำคลิปผู้นี้นะครับผมโอเคนะครับส่วนรุ่น2นี้ก็ชนิดเอาเป็นว่าธนบัตรแบบ15ชนิดราคา100 บาทนะครับผม รุ่น2นะครับเริ่มออกใช้นะครับผมวันที่21นะครับผมสิงหาคมนะฮะ2548นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม ผมก็จะเอาคร่าวๆนะครับผมก็ขนาดธนบัตรกว้าง 1.2 เซนนะครับยาว 15.0 เซนนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ก็ ส่วนรายละเอียดมากกว่านี้ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับเอาคร่าวๆนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของธนบัตรกันต่อเลยนะครับไปกันเลยครับไปเราไปดูอีกมุมนึงนะฮะไป โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับส่วนรายละเอียดของธนบัตรเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในใต้คลิปนะครับผมข้อมูลรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับข้อมูลเป็นยังไงครับส่วนเรื่องรีวิวก็เอาคร่าวๆนะครับผมโอเคนะครับตามนั้นนะครับผมมาครับสุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นธนบัตรแบบ15นะครับผมชนิดราคา100 บาทรุ่น2นะฮะ ก็เริ่มออกใช้วันที่21นะครับผมสิงหาคม2548นะฮะ และขนาดธนบัตรกว้าง 7.2 เซนนะครับและยาว 15.0 เซนครับผมประมาณนี้นะครับคร่าวๆโดยประมาณนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนรายละเอียดก็เดี๋ยวจะใส่ไว้ในใต้คลิปนะฮะโอเคนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับผมส่วนเรื่องราคา 5,000 บาทไม่ถึงนะครับ บางคนก็ดูคลิปไม่จบว่าผมโกหกไม่จำเป็นต้องโกหกนะครับมันทุกคลิปแหละมันไม่ถึงสักกับหลักหมื่นหลักพันนะฮะโอเคนะตามนั้นนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอาจารย์ทุกๆท่านที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ผมก็ไม่ใช่อาจารย์แต่อย่างใดผมก็นักสะสมมือใหม่เหมือนกันนะฮะโอเคนะครับผม ส่วนใหญ่ช่องผมจะเป็นรีวิวนะฮะประมาณนี้นะครับทราบกันเนาะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่และขอบคุณอย่างสูงนะครับที่เข้ามากด Subscribe ให้ผมนะฮะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ